ข้างล่างก็อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย ยังดกเยอะเลยค่ะ เต็มเลย ให้ช่างมาช่วยค่ะ Hübscher Mann komm helfen มาช่วยเมียตอนจะเสร็จแล้วเนี่ยนะ เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วเนาะสวัสดีใต้ต้นพลัมค่ะทุกคน พอดีฝนหยุดแล้วนะคะหนิงก็เลยเออออกมาเก็บพลัมดีกว่านะคะก็เดี๋ยวจะเก็บไปบางส่วนแบบเยอะๆพอดีป้าในช่างบอกว่าอยากได้ไปทำขนมด้วยนะคะอยากเอาไปทำเค้กว่างั้นเดี๋ยวจะเก็บวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากป้านะคะพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวมาเก็บพลัมกันค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลย อากาศก็เย็นหลังฝนตกเย็นเย็นโอ้ย ไปเอาไม้สอยมาดู ข้างบนเต็มเลยค่ะทุกคนดู อันนี้เอาไม้สอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นะ สุกดำเข้มเลยยังเต็มอยู่เลย เดี๋ยวนี้จะสอย นี่ไม้นี่ กำลังจะสอยเอา ตะกร้อนะ เดี๋ยวขอสอยก่อนนะคะ ยังดกเยอะเลยค่ะ เต็มเลย โอ้ยมาเดี๋ยวนี้จะชิม ชิมลูกเข้มๆนี่ โอ้โห เพิ่งสระผม นี่มาซิมมาซิม โอ้ยมันสุก บางลูกก็ยังแบบ ยังไม่สุกเต็มที่ก็มีนะ นี่ดูค่ะเนื้อข้างในแบบลูกสุกๆนะ อืม อืมหวาน หวานแซ่บ อืม บักเก็บต่อข้างล่างก็อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย รอลูกสาวมา <laughs> ไปเที่ยวไหนแล้วลูกสาวเห็นพ่อเขาโทรหากันเมื่อวาน เพราะวันศุกร์จะเป็นวันเกิดแม่ย่าเนาะ โทรหาลูกสาว โอ้ย นี่ก็เลยบอกโอ้ยลูกเอ้ย ผลไม้เต็มเลยลูกแพรก็เต็ม ลูกพลัมก็เต็ม หกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวสองทุ่มก็มืดแล้วทุกคน เวลาก็จะค่อยๆแบบค่ำเร็วขึ้นนะ ค่ำเร็วขึ้น เสียดาย หน้าร้อน นี่แต่เรายังมีลูกพลัมเยอะเลยค่ะ มาเด้อรับไปเลย ให้ช่างมาช่วยค่ะ Hübscher Mann komm helfen มาช่วยเมียตอนจะเสร็จแล้วเนี่ยนะ เสร็จแล้วค่อยคอมสุเมีย <laughs> Ich habe am Oben alles gepflückt. Unter ich immer lassen, was China kommt vielleicht. <laughs> Was hast du gesagt?
Na, wohl nicht.
Ne?
Na, ich habe auch nicht so richtig Lust auf Autofahren.
Mhm. Aber möchtest du sie haben oder nicht?
Weiß ich nicht.
<laughs> Oder faul es zu machen. ถามว่าลูกจะมาไหมลูกบอกขี้เกียจขับรถเหมือนกัน ขับรถชั่วโมงครึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปซื้อของก่อนทุกคนเดี๋ยวมันจะมืด อืมเต็มแล้ว นี่อีกกี่กิโลเนี่ย ห้าหกกิโลมั้งเนี่ยอะไรคะ ฮะ นอน นอนเนี่ย อุ้ยนอนตูดโด่งเลย หืม หืมไม่ตีพ่อนะ <laughs> ตีนะ นี่ที่นอนใหม่นะคะ ลิลลี่ก็จะเอาหัวหมุน หนุนตรงนู้น ตรงเสื่อนั่น Ganzen Tag schlafen, ne? คนคนนั้นนี่ เกาเกาเกา คัน ใส่เนยนะคะ แล้วก็น้ำตาลไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ สูตรนี้หนึ่งทำคลิปไปแล้วนะ ถ้าใครอยากจะดูนะคะ เข้าไปที่ playlist นะคะ แล้วก็เป็น เค้กลูกพลัมนะ เค้กลูกพรุนเนาะ ไปดูได้นะคะ มีสูตรอยู่ในนั้นนะ เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่หน้าเค้กนะ นี่เรียงเสร็จเรียบร้อยก็มาโรยหน้านะคะ สูตรนี้คือ อร่อยมากค่ะทุกคน ไปทำดูนะคะ คือมีสูตรไว้เรียบร้อยแล้วหนิงก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ เดี๋ยวไว้เอาหนิงทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนหนิงจะเอาไปลงใน Facebook Fanpage แล้วกันนะ วันนี้รีบค่ะ คืนนี้คือมันดึกแล้ว หนิงจะทำไว้ให้แม่ย่านะคะ ให้วันเกิดแม่ย่าพรุ่งนี้เนาะ ค่ะ คือการที่เอากระดาษนะคะรองด้านล่างเป็นมันเป็นกระดาษที่แบบใช้อบเค้กเนาะ กระดาษ ไขเนาะ ก็มันจะทำให้เค้กของเรานะคะ เวลาเราจะเอาไปวางในฟอร์มนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะทุกคน โอ้ยเค้กหอมมากเห็นไหมคะ ชุบๆมันก็จะง่ายกว่าการที่เราทาเนยนะคะ แต่ก็ปกติแล้วบางเค้กบางสูตรนี่ก็ทาเนย แต่ว่าถ้าจะทำแบบเค้กกรุบๆแบบนี้นะคะ มันก็จะใช้ฐานเค้กแบบใช้กระดาษง่ายกว่านะคะ เราเวลาเราอบ มันจะเอาออกง่ายกว่า น่าอร่อยมากเค้กลูกพรุน เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยมันแบบต้องรอนานนิดนึงนะคะ Ning ก็จะควบคุมแบบว่าหน้าหน้าเค้กให้แบบเกรียมๆนิดๆนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้ไหม้นะ Ning ก็จะแบบค่อยๆดู เสร็จเรียบร้อยแล้วเค้กของแม่ย่าค่ะ ไว้ติดตามชม คลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม ถ้าอยากได้สูตรนะคะ มีที่ playlist นะไปดูได้นะคะอ่าของอ่าทำเค้กเนาะของ T Ning ทำไว้นะคะ ไปดูสูตรได้แล้วก็วิธีการทำนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปบ้านแม่ย่า พรุ่งนี้วันเกิดแม่ย่านะคะ นี่เค้กลูกพรุน มอบให้แม่ย่าในวันเกิดค่ะ บ๊ายบาย ชื่อขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์นะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ชื่อ